อะไรอ่ะ ไม่ได้เอาอะไรมาใส่ปากหน่อยแล้ว
อะไรใส่ปากเหรออันนี้อันนี้นี่นี่อันนี้อันนี้อันเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่อ่ะ
อืม
ล้างหน้าล้างหน้า
ไม่เอา
ล้างหน้า
อันนี้ชามเมื่อกี้นี่
อันนี้สปาเกตตี้
ไม่เอา
อ่ะ <laughs> เอา
เอานี่ก็ได้ที่มันหวานๆเนี่ยไม่เอา
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เราจะมาทำ Who is my chef แต่ไม่ใช่ไม่ได้เรียนแบบนี้
โต๊ะนี้มีจอง
มีจองใช่ค่ะ แต่ว่าไม่ใช่โต๊ะนะคะ
เราไม่มีเชฟมา
ไม่มีเชฟมา แต่ว่าเราจะทำเป็นแบบหลาย ๆ เมนู แต่ว่าเมนูนึงเนี่ยจะมีอันนึงอร่อยกับอันนึงไม่อร่อย
อันนึงอี
ซึ่งใช่กับอันนึงอร่อย ซึ่งเราให้อีไก่เนี่ยไปทำมาแล้วนะคะ ซึ่งเด็กจิ๋วกับแคมุนยังไม่รู้ป๊าป๊าก็ยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าอันที่อีคือจะขี่แบบเค็มหรือเปรี้ยวหรือหวานยังไงใช่
ไม่รู้
หรือเผ็ด
คือก็เรียกว่าชามอีกับชามอร่อยเดี๋ยวแม่กับพิมต้องเลือกแล้วก็กินเข้าไปเหมือนในรายการนั้นเลยถ้าใครเคยดู
ใช่ ใช่ ใช่ต้องกินแล้วก็
วันนี้เป็นหมวดอาหารนะ
หมดอาหารอ่ะใช่สิโต๊ะนี้มีจอเป็นอาหารนี่
ใช่โอ้ย
อาหารคาวอาหารคาว
น่ากินมากอาหารคาวมีสาคู
อ้าว ใช่น่ากินมาก
ข้าวเกรียบข้าวเกรียบปากหม้อสาคูไส้หมูน่ากินมาก
ดูไม่ออกนะคะว่าเป็นไหน
อันนี้เป็นของโปรดแม่แม่อยากได้แบบที่อร่อยมากเลยพิมเอาอีกไปเถอะนะเพราะว่า
อร่อย
อยู่กินไม่เป็นมั้ง
พิมอ่ะกินไม่เป็น
เออนั่นนี่คะ
ใช่ไหม
แม่อยากได้มากเลยอ่ะ
ตอบคำถามก่อนค่ะถึงจะได้เลือกนะคะผู้ชนะได้เลือก
โอเคค่ะ ขอส่ง
คนที่ตอบถูกจะได้เลือกนะคะ
อืม
จรวดอะไรที่ยิงไปแล้วหาไม่เจอฮะ
จรวด ยิงไปแล้วหาไม่เจอ
อืม
จรวดจรวด จรวด จรวดยิงแรง
ไม่ใช่
จรวดขีปนาวุธ
ไม่ใช่
จรวดมิสไซล์
ถูกต้องต้องมิสไซล์ไปเลยไงหาไม่เจอ
ทำไมอ่ะ อ้าวมูพูดมั่วๆอะไรยังไม่รู้
ห้ามนพิจารณาเลยค่ะได้เลือก
โอ้ยคือห้ามดมเนาะเพื่อเดี๋ยวจะรู้ใช่ไหมแต่ดูได้ใช่ไหม ดูได้เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เอาอันนี้ค่ะ
เพราะอะไรเพราะอะไรคะ
มัน
นูนี่
มันดูโอเคอ่ะมันมีพริกปักอยู่นี้เม็ดหนึ่งด้วยเหมือนนี่ไก่เขาจะหลอกอะไรป่ะ
อ่ามามา
เลือกเลย
นี่เวลากินกินยังไงต้องกินทั้งสองอย่างเลยป่ะ ในหนึ่งคำอุ้ยเอาช้อนดีกว่า
เด็กจิ๋วว่าเด็กจิ๋วแพ้แน่เลยเพราะเด็กจิ๋วจิ้มไปอะข้างๆอะค่ะ มันแตกอยู่ก่อนหน้าแล้วอะมันแตกเหมือนเหมือนเขาผ่าแล้วใส่อะไรลงไปค่ะ
เมื่อกี้เป็นแตก ของแม่ก็แตกอ่ะกิน
หนึ่งสองสาม
อร่อย
ฮะ อร่อย
อืม ไอ้ไก่เฉลยสิอันไหนอ่ะ อ้าวถ้ามันมาอร่อยอ่ะ
ใส่หวานมากไงใส่น้ำเชื่อมเข้าไป
ใส่น้ำเชื่อมเข้าไป
หืม
มันหวานมากเดี๋ยวนะ
แต่เพื่อน
เดี๋ยวนะแม่ขอชิมอีกลูกได้ไหม เออหวานหวานผิดปกติ
แต่อร่อย
กินได้เดี๋ยวต้องกินผักด้วย แม่กินแล้วก็นึกว่าแม่ชนะไอ้เอก ไม่คิดว่าตัวเองชนะนะ
อืมอืมอืม
เอาจีลองกินของแม่สิ
อืมแป้งมันหวานพอบอกว่าหวานก็หวานเลย
เอาอาจจะกินได้หนึ่งคะแนน
แม่
อ่ะเมนูที่สองค่ะ
มา
เมนูถัดมาเมนูที่สอง
ราดหน้าค่ะ
น่ากินมากเลยเนี่ยยังไม่ได้กินข้าวเย็นพอดีเลยอ่ะถ้าได้กินนะพอดีเลย
คำถามนะคะ
ค่ะ
ผักอะไรแบบว่า ฟังชื่อแล้วบอกว่าน่าตื่นเต้นมากเลย
ผัก
ผักอะผัก
ผักผักอะไรน่าตื่นเต้นแตงกวา
ทำไมอะ
ไม่รู้
เร็ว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 
ผัก
แตงกวาค่ะ
ไม่ใช่
ผักกะเพรา
โหระพา
ไม่ใช่ ถูกต้อง
โห นะคะ
โหระพาใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
เลือกเลยนะแม่
ตามบายตามบาย
โหมันไม่รู้หรอกเอาวันนี้ละกันเพราะว่าอันนี้หมูมันมันแม่ไม่กิน
อ้าว
เอ้า
โอ้ยขโมย
เกี่ยวอะไรคะ
ไม่รู้
มา
มันดูไม่ออกไงก็ต้องเลือกมั่ว
หนึ่ง
หนึ่ง
สองชนไหมชน
ๆไม่ต้องส่วนหยดเลยนะ
สอง
หนึ่งสองสาม
สาม
โอ้ย
ทำไมฮะ
เปรี้ยวอ่ะ
หืม
เปรี้ยว
ไม่หรอคะ
โอ้ยราดหน้าเปรี้ยวกินได้
เปรี้ยวไปอ่ะ
อืม
อะไรอ่ะแม่ไม่ผิดแล้วเหรอ
เดี๋ยวจีได้สองคะแนน
เปรี้ยวอ่ะวิธีการทีหลังทำจานที่มันมันไม่อร่อยเนี่ยน้อยกว่านะเสียดาย
ขอขอชิมหน่อยค่ะ
อ้าวก็จับได้ไหมคะ
อืมนั่นน่ะสิ ชิมน้ำมันก็ได้เปรี้ยวจริง ไงทิ้งลงไปนี่โอ้แต่ว่ากินไม่ได้แล้วมันเปรี้ยวอ่ะ
นี่เมนูที่สามของวันนี้นะคะ อันนี้เด็กจุ๋มเป็นคนเลือกเองเลยค่ะ
กินน้ำก่อนอะไรคะ
อีไก่ไปเซเว่นแล้วเด็กจุ๋มบอกว่าอีไก่ถามว่าจะสปาเกตตี้คาโบนาร่าหรือว่าจะสปาเกตตี้ซอสแดงเด็กจิ๋วเลือกอันนี้มาเองเลยค่ะ
อืม โอเค
มา
คราวนี้แม่จะเอาให้ถูกเลยถ้าเลือกถ้าได้เลือกนะ
อ่าคำถามนะคะเตรียมตัวนะคะ
มาเด็กอยากเลือกนะคะ
แม่ตลกมากเลยแม่ได้เลือกทุกข้อเลยเลือกผิดหมด
<laughs>
อืม
จะจะเลือกไปทำไม
เออนั่นน่ะสิ
ลม
ลม
กลัวอะไรฮะ ลมกลัวอะไร
ลมกลัวอะไร
นี่คือกลัวพัดเพราะว่าพัดลม ผิด
จริงเหรอ
ผิด
กลัวพัดลมพัดลม ไม่เคยได้ยิน
ใช่แล้ว
ลมกลัวลมอะไรลมอ่ะอ๋อกลัวน้ำ
เพราะอะไรอ่ะ
น้ำอัดลม
ถูกต้อง
อ๋อ
เคยได้ยินเคยได้ยิน
เคยได้ยินเหมือนกัน
อ่ะเลือกไปเถอะแคมุน
แม่ได้เลือกอีกละ
อืมเลือกแล้ว
เดินเลย
ไม่รู้มันจะได้
ให้เด็กจิ๋วเด็กจิ๋วเลือก
อุ้ยขอโทษเอาอันนี้ค่ะ
จะไม่อย่างนี้
แน่ใจ
เอาอันนี้อืม
ถ้าแคมุนเลือกแล้วลองเปลี่ยนใจดู
ไม่เปลี่ยน
เอาจริง
ไม่เอา
เพราะกินเหมือนดวงตก
ๆเออจริงๆเชื่อฟ้าสิ
ให้เด็กจิ๋วเด็กจิ๋วเลือกนี้
ไม่เอาคราวนี้ดวงดีแล้ว
บอกแล้วนะไม่เชื่อนะ
อืมไม่ใช่เอง
ตามใจนะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อเอาวันนี้แหละ
อ่ะได้
มา
อ่ะหมุนเลยหมุนหมุน
อีไก่หัวเราะเลยคิกๆมาเนี่ยแม่ผิดอีกแง่เลย
หมุนเลยหมุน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 
ต้องคำใหญ่ๆใช่ไหม
เออหมุนอีกหมุนอีกหมุนอีกหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
อะไรแคมุน ฮะ อะไรนะอะไรครับมุน
อะไรอ่ะ
ก็บอกให้เปลี่ยนไม่เชื่อแคมูล
เออ
เกี่ยวได้สามคะแนน บอกเราให้เปลี่ยน
นี่สปิริตต้องกินเข้าไปอ่ะตามที่บอกอ่ะ
อะไรมันคืออะไรคะ
จริงๆแล้วแค่แตะลิ้นก็แบบสะดุ้งเฮือกเลยอ่ะ
มันคือ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้อะไรแต่รสชาติแบบเหม็นเลวร้ายมากอ่ะ อะไรไม่รู้ชิมไหม
ไม่กิน
ใส่อะไรมาคะ ใส่น้ำส้มสายชูกับน้ำปลา น้ำส้มสายชูกับน้ำปลา
อ้าวมันกินได้ดิ
มีอะไรเนี่ยมันเหม็นเหม็นมากคือแบบแค่แตะมันเค็มเปรี้ยวปี๊ดอ่ะเออมันรสแปลกมากแล้วมันก็แบบหึงหึง
ขอชิมหน่อยค่ะ
เหม็นหึงหึงอ่ะ อือกินน้ำไม่หายเลย
อ๋อเพราะมันเอาน้ำปลาไปใส่สปาเกตตี้นะมัน
เละ เละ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 
บอกแล้วอันนี้เลวร้ายมากเอ๊ะ
ชาบูเนี่ยบอกให้เปลี่ยนไม่เปลี่ยนนะ
สามข้อรวดได้ได้เลือกทุกข้อนะพี่ทุกข้อเลย ต่อไปเมนูเขาเรียกว่าอะไรเป็นซุปล้างปากให้มันแบบ
อืม
กินชื่นใจชื่นใจ
ค่ะ
อืมนี่เป็นคอร์สเหมือนแบบโต๊ะจีนอย่างนี้เลยนะ
อ่ะตอบคำถามอยากตอบ
<laughs> อันนี้ง่ายๆนะจิ๋วเตรียมตัวนะป้าใจช่วย
เปลี่ยนปาก
พระชอบโทรศัพท์วันไหน
ฮะ อะไรนะคะ
พระชอบโทรศัพท์วันไหน
พระชอบโทรศัพท์วันไหนคุ้นมากคำถามนี้เหมือน
เฮ้ยเดี๋ยว
เหมือนเคยมีคนถามมาแล้วอ่ะ
บ่อยๆ บ่อยๆ
วันเสาร์
วันพุธวันพุธนึกตั้งนานพุทโธ
เพราะ มีเสาโทรเสาโทรไหม
เพราะว่าพระเขาบอกว่าพุทโธ <laughs> เลือกแล้วเมื่อกี้พิมพ์พิมพ์จะเลือกอันไหน
แคมูลเลือกเลยค่ะ
ไม่บอก
แคมูลเจ้าฟ้าแคมูลตั้งใจเรื่องไหนแคมูลก็เปลี่ยน
อันนี้เพราะว่ามันกระเทียมน้อย
เออ อ่าในแคมูลเลือกงานหนึ่งเลย
ให้เลือกอันนี้เหรอแน่ใจนะ
เออ เออเชื่อฟ้า
ถ้า <laughs> อันนี้มันผิดอีกนี่สวยสุดยอดแล้วนะป๊า
ขอทั้งขอทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยนะคะ
มา
เอาหมูด้วยแล้วกันนะเนี่ยมีหมูด้วย
เอาหมูด้วยเด็กจิ๋วชอบมากค่ะเมนูนี้
แม่กลัวมากเลยหลังจากเจอไอ้สปาเกตตี้เมื่อกี้
หนึ่ง สองสาม
อืม
อร่อย
อร่อย
อืม
เดี๋ยวนะ เออมันเหม็นน้ำปลา แต่ว่า เออเค็มเค็ม
<laughs> อะไรแคมูล ทำไมตอนแรกว่าอร่อยอ่ะ
ไม่ได้กินน้ำไง
ฮะเอ้า
ไม่ได้กินน้ำ
เอ๊ะเด็กจิ๋วชอบ
สี่ต่อศูนย์ แคมูลเปลี่ยนใจไหมแล้ว
อ๋อเหม็นน้ำปลามาก ตอนแรกกินไปไม่รู้สึกเพราะว่ากินกินอันนี้อ่ะไอตัวฟักอ่ะใช่ป่ะ มันไม่เป็นอะไรไงเมื่อกี้พอซดน้ำเข้าไปสะดุ้งเฮือกเลยอ่ะเหมือนกินน้ำปลาแบบป๊าขอให้ลอง
ไม่ลอง
เหมือนกินน้ำปลาแบบที่มันหืมเหม็นมากไม่ได้เอาอะไรมาใส่ปากหน่อยแล้ว
อะไรใส่ปากเหรออันนี้อันนี้นี่นี่อันนี้อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่นี่อ่ะ ล้างหน้าล้างหน้า
ไม่เอา
ล้างหน้า
อันนี้ชามเมื่อกี้นี่
อันนี้สปาเกตตี้
ไม่เอา
ฮะ เอา
เอานี่ก็ได้ที่มันหวานๆเนี่ยไม่เอาอ่ะ
แล้วแคมูลเปลี่ยนใจทำไมอ่ะ
ก็เบาให้
ก็เราบอกว่าเราจะกินชามนี้แล้วป้าบอกให้เราเปลี่ยนน่ะ
สี่ศูนย์
อ
เห็นืไหมบอกแล้วว่าถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วยังผิดอ่ะแปลว่าซวยขั้นสุดอ่ะ
ม วันนี้นะคะเคมูลมากับดวงตกมาก และอันนี้เป็นเมนูโปรดของแคมูลเลยนะคะ
ส้มตำผลไม้
ส้มตำผลไม้ใช่
อืมอยู่ทานของนี้
เราจะมาดูนะคะว่าแคมูลจะตีไข่แตกหรือไม่
<laughs> นี่ยังเลอซุปอยู่เลย
กินก็ไปเยอะมากนี่คือได้ได้อร่อยทุกอันกินเรียบทุกอันเลยอ่ะ
อ่ะ
ดูที่สุดท้ายจะได้ไหม
มา
อันเนี้ยต้องได้แล้วแหละ
คำถามนะครับเจอคำถามง่ายๆที่เจอบ่อยๆนะอันนี้
แต่มันหน้าตาเหมือน คือแม่ไม่อยากตอบแล้วถึงแม่ตอบถูกก็เลือกผิดอยู่ดี
แม่แกล้งให้จิ๋วตอบถูกนี่เออ เคยเห็นป้ายโคคาโคล่าไหมทำไม
นะ
เคย
ถึงใช้ C ตัวใหญ่ฮะ
เพราะว่า
สี่มันอยู่ขึ้นต้นประโยคเงี้ยหรอ
ไม่ใช่เพราะว่า
คำถามมันไม่ไม่
ใบนะยังตอบนะจิ๋วเพราะว่าถ้า C เล็กมันจะเป็น
ทูน่า
ว่าจิ๋วตอบแม่ง
อ๋อขอโทษ
เดี๋ยวก็เลือกผิดอีก อ่าใครมาเลือกเลย
ทูน่าคืออะไรคะ
ถูกต้องอ่ะ
เห็นไหม เขายังไม่รู้เลยเพราะเขาไม่รู้ว่าปลาทูน่ายี่ห้อเซเล็ก
เขาไม่รู้จัก อ๋ออยากตอบถูกนะเลือกเลยอ่ะ ลองเอาไปนะ
เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย
ไม่มันต้องพินิจพิเคราะห์ก่อน
เลือกเลยเลือกเลยเลือกเลย
อ่ะให้น้องๆช่วยเลือกด้วยน้องๆมองจากกล้องดูดิเอาอัน
เอ้า
แม่แคมูลลองให้จิ๋วเลือกดูแม่
ท่าไหน
ทำไหม
อ่ะ
แล้วใช้ใช้โชคของเด็กจิ๋วมาช่วยเอาไหม
อืม
เฮ้ยไม่เอาดิไม่เอาไม่เอา
อ๋อ
ลองดู
ไม่เอาไม่
ดูสิว่าถ้าพิมพ์เอาพิมพ์เลือกด้วยความจริงใจนะว่าพิมพ์จะเอาอันนั้นแล้วแม่เอาของพิมพ์มาดูสิถ้าแม่ผิดแปลว่าแม่แบบซวยร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ลองดู เออ
เอานี้
อืม
เดี๋ยว
เอานี้
พิมพ์อันนี้อ่ะ
อันนี้เหรอ
งั้นแม่เอาอันนี้
ได้
หนึ่ง สอง สาม
อืม
อีกแล้วเหรอ แคมูล
อะไรอ่ะ
เด็กจิ๋วชนะห้าต่อศู
เปรี้ยวมาก
นย์ ทำไมแคมูล
เปรี้ยวมาก
ทำไม
เปรี้ยว เปรี้ยวมาก
ผลไม้เปรี้ยว
น้ำมัน <laughs> เปรี้ยว
แคมูลเนี่ยดวงตกสุดๆนะ
โอ้ยเปรี้ยว
ตีไข่ไม่แตกนะคะ
ปากยิ่งแตกๆอยู่มันกัดปากแม่เลยอ่ะ
โอ้แคมูล
ไม่น่าเชื่อ
หืมปากเหม็นกิน
<laughs> ทั้งน้ำปลาทั้งอะไรไม่รู้
ทั้งอะไรเออ
จะบอกว่าชามไหนอะเมื่อกี้ที่มันเป็นซุปน้ำปลา
ขอชิมหน่อยค่ะ
อือหือมันเหม็นมากอะปลา จี๊ดจี๊ดอ่ะจี๊ดน้ำเอาน้ำตัวเองเปรี้ยวมาก
ไม่เคยไม่เคยจิ๋วจะกินแต่ของอร่อย
เดี๋ยวคราวหน้าเอาอีกนะ
ฮะเจ้าอีกเหรอคะเจ้าอีกเหรอคะเจ้าอีก
แก้ตัว นะ เออเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนที่นั่งสลับดวงกัน เปลี่ยนที่นั่งดีไหม
มันจะเกี่ยว
มันจะได้ไหม
มันจะเกี่ยวได้ได้
อ่าได้รอดูรอดูต่อไป
เออเปลี่ยนที่นั่งสลับดวง
สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายอย่าลืมกดให้กดไลค์กดแชร์ติดตามดูตอนหน้านะคะจะเป็นขนมค่ะ
ติดต่อ